แม่บัวกลางบึงพี่อยากจะดึงสักสองดอกแหวกแน่แหวกจอกไปหาแม่ดอกบัวงาม น้ำใสเป็นลายเหลื่อมกระเพื่อมตาม แม่ดอกบัวงาม ขยับดอกใบกวายแกว่ง ผุดผุดดำดำพี่ว่ายแหวกน้ำไม่ยังหยุดเอื้อมถึง ดึงฉุด ยื้อยุดแม่ดอกบัวงาม ยื้อยุดแม่ดอกบัวแดง ผึ้งน้อยมันรุมต่อยเอาแรงแรง เจ้าผึ้งมันแกล้ง มันทำราวเป็นเจ้า บึง น้ำในบึงนั้นมันกระชอน กระชอกกลาเป็นละลอกเสียงซาตึง ซาตึงเอาตึงซาเอาตึงซาพายุผ่า กลางบึง หนีตายวายปึง เลยอดดึงบัวแดง แม่บัวกลางบึง พี่อยาก จะดึงมาหอมหน่อย ลมพัดผึ้งต่อยแล้วถอยไปนั่งหมดแรง ผึ้งน้อยมันรุมต่อยเอาแรงแรง เจ้าผึ้งมันแกล้ง ทำราวเป็นเจ้า บึง น้ำในบึงนั้นมันกระชอน กระชอกกลายเป็นละลอกเสียงซาตึงซา ตึงเอาตึงซาเอาตึงซาพายุผ่ากลางบึง หนีตายวายบึง ไปอดดึงบัวแดง แม่บัวกลางบึง อยากจะดึงมาหอม หน่อยลมพัด ผึ้งต่อยต้องถอยไปนั่งหมดแรง ชอบสาวก็มีหนุ่มมาซุ่มแซม เรามันแก่เกินแกง เลยหมดแรง ไม่อยากไม่อยาก เก็บบัว <laughs> ครับ ครับสวัสดีครับ สี่ ตุลาหกแปดครับ